สวัสดีครับ หนึ่งเที่ยวจัดมากับน้องข้าเจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการครับบอสใหญ่คุณมาร์คสวัสดีระบบเรดาร์เฟซบุ๊กกราบสวัสดีชาวครีเอเตอร์ที่รักทุกท่านทั้งหลายครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งเที่ยวนะครับไม้ฟืนครับไม้ฟืนกำลังมาส่งที่ลานเทไม้นะครับ ชื่ออะไรก็ โคกยาง โคกยางครับแถวยานซื้อไหม แต่ว่าวันนี้แดด ระอุมากครับ ระอุจริงๆแถมเจอมดคันด้วยแล้ว นะครับมาถึงแล้วครับลานเทไม้ ยังไงครับ ยังไง รถก็ทืดอืดรู้ว่าจะเลี้ยวอืดอืด ครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งเที่ยวอยู่ครับ ไม้ฟืนครับ มาดูกันครับ ว่าเราจะได้ น้ำหนักเท่าไรดัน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  กี่ตันแปดเก้าสิบลาว หนัก กัน ครับ การเทไม้นู่นครับไม้ฟืนที่เขาลง เพิ่งได้หนึ่งเที่ยวเองครับนี่เออ หกล้อไว้ก่อนครับหกล้อเยอะเกิน แดดร้อน ใกล้จะถึงแล้ว เราจะมาดูวิธีการ ลงไม้บ้อง ลงไม้ฟืนของผู้ช่วยครูกับน้องข้าเจ้า ว่าจะไวขนาดไหนปุ๊บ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  ฝีมือการลงไม้ฟืนของน้องข้าเจ้าสุดยอด พลังเงียบเฉียบขาดรวดเร็ว ที่ไหนเมื่อไรอย่างใดได้ทั้งนั้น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  เขามีมือคีบเหลาแต่เราเอามือคีบเอา เรายังไงเอ่ย ครับ ทำไม้ฟืนนะครับแปรรูปครับ หลายอย่างนะครับ นี่ก็แดดร้อนโคตรเลยครับ จับใส่เทนเดอร์ส่งโรงงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอนุวัฒน์ ท้าวบุตรแฮชแท็กคนทำงานนะครับ กราบขอบคุณมากครับลงไม้ก่อนครับสวัสดีครับ